ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันคือเก่าในวันที่สองครับ สองสิงหาเนาะพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว มาต่องวดแล้วครับ มาส่งต่อแล้ว เป็นจังไดน้อมีคนโศกหมานมาน้อเลขนี่ก็ซื้อยากเนาะพี่น้อง อัน อันแล้วก็ดัง ดังหลายก็เคลื่อน เอาไปไว้ทั้งหน้าซะ พี่น้องโอ้ยบ่คาดบ่ฝันบ่นึกคือกันว่ามันสิเข้าทั้งสามตัวก็เลยบ่ได้เอาบ่บ่ได้ดอกพี่น้องบ่ได้บ่ได้บ่ได้คือกัน เพราะว่าไปซื้อคิดมักแต่เก้าห้าห้าเก้านะครับ มันก็เลยบ่ได้ ขนาดครึ่งๆอ่ะก็ยังเอาครับบ่ได้ เลขเข้าแต่ว่าคนบ่ได้ครับ คือว่าล่ะ มันบ่มักพี่น้อง มันสิบสี่ สิบสี่ก็บ่มัก แต่ว่าอยู่ใน ในสูตรในล็อกมันก็ต้องลงให้เนาะพี่น้อง ไปเลือกโพด เลือกสิบเก้า สิบแปดไปซั่นออกมาหงายท้องเลยพี่น้องเอ้ยบ่อยากพลาดบ่ได้จักบาทแต่ว่าเลขเข้าอยู่ อีกอย่างมันบ่ค่อยมันบ่ค่อยเข้าก็เลยบ่บ่เชื่อปานใดเอามาตามต่องวดใหม่พี่น้องก็เริ่มสิเดินดีแล้วพี่น้อง แต่ว่าเลข เลขวิ่งเนี่ยเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะเข้าทั้งเก้าทั้งหนึ่งเนาะให้มันเข้าเนี่ยให้พี่น้องถือกันทั่วหน้าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะมันหลุดหลายกับจักสิหาคุณทรัพย์ไสมาซื้อทางเซียนนี่ก็พยายามปรับอยู่เด้พี่น้องบ่บ่ปรับเด้ปรับบ่ได้อยู่สูตรเก่าตลอดเลยหาจนค้นหาผสมประสานกัน จนมันเข้าจนได้พี่น้องเบิ่งงวดนี้มันมันสิเป็นจั่งใด งวดนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจคือเก่า ก็ ค่อยพิจารณาเอาเนาะพี่น้อง ให้ต่องวดโลดล่ะ บ่ มีปิดบังบ่มีแพง เฮ็ดแล้วก็คือให้เลยครับ ก็พอดี ใช้เวลาเข้ามา ทำงานก็เลย อยู่ทางนอกมันอัดบ่ได้ พี่น้องมันมัน มันเป็นห้องเช่าเนาะ เด็กน้อยก็หลายบัดนี้มันมันก็ค่อนข้างสิหา โอกาสเฮ็ดคลิปลงคลิปก็ยาก ก็เลย มันก็ได้ จังหวะ เวลาเข้างานล่ะพี่น้อง นะก็บ่เป็นหยังดอกยามใดก็ บ่ทันได้สายดอกเนาะพี่น้อง พอได้เปรียบเปรียบเทียบเซียนผู้อื่น เลข แต่ละเจ้าแต่ละเจ้าเปรียบเทียบกันเลือกเอาพี่น้อง บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยัง มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะพี่น้อง มื้อนี้ทั้ง ว่าสิถูกเลขใส่อั่น วันเกิดเจ้าของจักหน่อยเนาะพี่น้อง บ่ บ่ถูกเลยพี่น้อง เพราะว่าว่าสิออก เพราะว่าเกิดเกิดสิงหา วันที่สองสิงหา โอ้ย ว่าสิออกใส่วันเกิดเจ้าของไงว่า พลาดเป้าพี่น้องเอ้ยเจ็บคือกันล่ะ ผู้เฮ็ดแท้ๆก็ยังบ่ได้ไปหลงทางผิด คันเอาห้าไปไว้หลังนี่ ถูกเต็มๆพี่น้อง ซื้อสามตัวก็ไปซื้ออิหยัง เจ็ดเก้าห้าพู้นน่ะ ถ้าเป็นใน หลักสี่ ถ้าเป็นหลักเจ็ดเป็นสี่ สี่เปลี่ยนเป็นเจ็ดเนี่ย สิถูกหลายอยู่ครับ เพราะว่าซื้อไว้ตัวละหลายอยู่ครับ ซึ่ง อีกอย่างก็อยากให้มันลงล่างพู้นน่ะเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายครับ ออกมา บ่มีฮอดไงเนาะพี่น้องโอ้เฮ็ด เฮ็ด คักเฮ็ดแหน่ ซื้ออุตส่าห์จองลอตเตอรี่ไว้เป็น บ่แม่นสิบใบพู้นบ่ สิบใบ บ่ทันได้ตรวจรางวัลอยู่จักมีรางวัลบ่บุนี่บ่ตรวจเลยบ่เข้าบ่ตรวจเลย บ่ทันได้ตรวจอยู่ ดองไว้หั้นล่ะ บ่แม่นถูกรางวัลที่เก้าแล้วบุ เอาอีกจักหน่อยเว้าคุยไว้จากัน หาเวลาจักหน้อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าว ถ้าผู้ใดใจร้อนก็ รีเบิ่งก่อนก็ได้ เฮ็ด ให้มันได้เวลา แปดถึงสิบนาที เพราะว่ามันเป็นกฎของ YouTube เพิ่น ว่าเราเฮ็ดไปแล้วถ้ามันบ่ผ่านกฎ ก็จักสิเฮ็ดไปหยังเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดใจร้อนก็คือกอไปเบิ่งก่อนเลย เพราะว่าก็ อันนี้ก็ทำตามกฎเพิ่น พยายามเข้าใจกันจักหน่อยบ่แม่นว่า ไอ้เว้าหลายบางคนก็ว่าบ่เข้าใจเว้าหลาย มื้อใดสิให้เลข มันอยากให้ปุ๊บปั๊บอยู่ครับแต่ว่า มันยังบ่ทันครบ หน้าที่มันก็ให้บ่ได้ แต่ว่าเราเป็นคนเบิ่งเนี่ยเรา เราสามารถเลื่อนเลื่อนได้อยู่แล้ว แต่ว่าคนอัดนี่ต้องให้มันครบ ครับต้องเข้าใจ พยายาม บางคนก็พิมพ์ต่างๆนานาเนาะพี่น้อง ก็ พยายามเข้าใจ ผู้เฮ็ด ก็อยากให้ได้ อยากให้ถูกอยากให้เร็วคือกัน เพราะว่าก็ต้องรักษาน้ำใจกันแหน่ มันบ่มีไผอยากให้ผิดใจผู้อื่นดอก บ่อยากให้ผิดใจไผ เนาะต้องเข้าใจกันเนาะพี่น้อง นั่นล่ะก็เลย ตามนั้นล่ะ เรื่องหวยงวดนี้ก็ ค่อนข้างสิมั่นใจคือเก่าพี่น้อง ค่อนข้างมั่นใจอยู่ เพราะว่า ถ้า ถ้าลอตเตอรี่ออกมาเนี่ย ฟ้าวหยิบจับไปเลยพี่น้องเดี๋ยวมันสิไปชนกัน เดี๋ยว มันสิอั้น ถ้าบ่มักตัว ขีดเส้นใต้ บ่มักจับคู่สามารถจับเองได้เลยเด้อครับ เอา ไปได้เวลาอันสมควรไปเบิ่งลอตเตอรี่กันเบิ่งโอ้ เบิ่งเลขกันเลยครับโอ้ยเว้าผิดเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยฟ้าวหลาย เบิ่งหวยกันเลยครับ ครับนี่ล่ะหวย งวด สิบหกสิงหาเนาะพี่น้อง ต่องวดเลย บ่ต้องมารอเนาะพี่น้อง มักบ่ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา ถ้าบ่มัก บ่ชอบโตอยู่ใน จับคู่ให้นี่ก็หรือขีดเส้นใต้บ่มักก็ สามารถ เอาใหม่ได้ครับจับดึงเอาใหม่ก็ได้ จั่งซี้ก็ได้ ถ้าตัวเจ็ดสามบ่ได้จับก็ ผู้มักเจ็ดสามก็จับได้สามแปดจั่งซี้ก็จับได้ครับ สามารถลิงก์เอาเลย เนาะ แต่ว่าตัวนี้บ่ได้เน้นให้ให้พี่น้อง ให้พี่น้องอันเลือกเอาเลยเด้อหรือสิหรือสิขีดให้อยู่วะเนาะเดี๋ยวขีดให้จักแป๊บพี่น้องขีดให้จักแป๊บกันเด้อเอาเลือกเป็นตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเสี้ยนมักตัวนี้เอาขีดให้แล้วเน้นให้แล้วตัวมันเฮ็ดเปล่าหลายเลือกเอาแคปเอาจดเอาพี่น้องก็สุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้องมีโชคมีชัยมันหมานรวยๆเฮงๆปังๆสุผู้สุคนเด้อครับครับสวัสดีครับ